สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพาไปเลาะอีกแล้วนะคะ อันนี้มันเป็น cottage นี่วะ
อืม
เนี่ยเขาเอิ้น cottage เออเลี้ยงไก่ไก่ออกมาไม่เห็นนะ
ดีดิ
บ่ทันแล้ว Feed the ham, feed the ham, feed the ham, feed the ham. Fresh fresh range egg ขายนี้ไก่ปล่อย โอ้ย ไข่ไก่ปล่อย ฟาร์มนี่ อ๋อเฉพาะไก่มันออกมานี่แม่เป็ดไก่ปล่อยเต็มเลยกูเห็นว่าน่ะ นั่นน่ะ เป็ดน้ำกับไก่ปล่อยอู้
เป็นห้ามอะไร
เขาให้ซื้อนี่ว่า
ชื่อว่า
เขาเขียนไว้ฟาร์มมันนี่ แต่เขาปิดบ่ปิดบ่รู้นี่เดคนเข้าไปอยู่นี่นี่นี่ฟาร์มตรงนี้ปากทาง
คือไข่เนาะ โอ้เก็บไข่กิน
เขายังเขียนว่าคัน ไข่ไก่ปล่อย ผู้ใดอยากได้ พี่อูบอกว่าพากูมาไก่แท้
เปลี่ยน ใจกัน
ผมไม่เคยไปไก่ยักเทื่อ <laughs> โอ้ย
ไปเก็บไข่กันหอยกันไก่ หอยเหงาเลย ที่ไก่ตายภาคนะจักไก่ตายภาค
เจ็บใจ
แม่นไปเฮ็ดสะพอกเลย โอ้ยดอกไม้งามมาอยู่กับ
ออกจากหมู่ ออกจากหมู่บ้านเขาแล้ว ประตูหมู่บ้าน
แพ้นะเขาว่างี้แต่ว่ามีไข้นิดหน่อยกว่า เกิดกับบ่แพ้ดอกแต่ว่าว่าตอนกลางคืนมามันกับไม่แต่ไข่เออ
มันห่อนวะพี่โอ มันห่อนตัว
เออ
นี่น่ะเขาถึงว่าไข่ขึ้นสูง
นั่นล่ะ
ข่อยก็ฮ้อนตีหนึ่งอะข่อยฮ้อนมื้อนั้น
อืม
พอถามว่ามื้อใดมันสิเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดบ่นอนมาตีหนึ่ง
ฮ้อนมุดมิด ฮ้อนมุดมิดตัวบ่
ฮ้อน ฮ้อนแรง
เออ
ข่อยบ่เคยฮ้อนมีแต่ข่อยมีแต่ขี้หนาวข่อยฮ้อนโอ้ย เข้าป่า เข้าป่าอะไรก็ไม่รู้ ป่าสงวน ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น เกตเรโช ฟังพันตึกเก่าเฮ็ดตึกใหม่ จำบ่ได้ว่ามันสิมีอัน บ่แน่ใจว่าบ่นี้หรือเปล่าหรือบ่บ่แน่ใจว่าเพราะว่ามันไปดูหลายหลายบ่อนหลายลืมแหม มันจะเป็นหมู่บ้านทหารโรงพยาบาลทหารแหมพี่อุ
เออเออ
บ่แน่ใจว่าเส้นนี้หรือเส้นใดมันจะเป็นหมู่บ้านทหารก่อนก่อนที่จะลงทะเล
เออ
ก็เลยบ่แน่ใจว่าเป็นหมู่บ้านนี้หรือหมู่บ้านใด
โอ้ต้นไม้สวยอีหลีว่ะ โอ้อยากให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนี่ยงามแท้ ต้นไม้ข้างทางสวยมาก
อยู่ปีเตอร์น่ะอยู่ปีเตอร์น่ะพี่อุมันไกลทะเลหมู่ข่อยมักทะเลแหม บัดนี้ยังสิไปทะเลเนี่ยอู้ไกลว่ะ
เออหันแหละไก่ปีเตอร์มันไก่อยู่
ไกลทะเลไปแล้วมีแต่บ่อน
แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งที่ว่ามันบ่ไกลลอนดอนเท่านั้นน่ะปีเตอร์
สองชั่วโมง เทิร์ฟฟอร์ด ขับบ่เนี่ย
ขับรถจนเมื่อย
ขับรถจนเมื่อยแล้ว
พ่อใหญ่ โอ้ยไม่เลยขับรถจะทายแม่นั่นต้นไม้อ่ะ
ถ้าอย่างมันก็แค่นี้นึง
อ๋อกระทายต้นไม้เนาะมันงามเห็นบ่น่ะ น่ะมันเป็นแนวงามมากเลยอ่ะ
ได้บ่งามละ
อ่ะตรงหน้าเมืองนอกบอกเนี่ย ทงไฮทงนาเมืองนอกเลยค่ะ เบิ่งแน่น่ะ
โอ้ยขับรถลงค่อยเว้ย วิว ตัว ซื้อสีเร็วๆเนี่ยรถเนี่ยโอ้หานี่ Too fast.
The first exit.
เข้าอีกหมู่บ้านนะคะ โอ้ เจอไฟแดง ไฟเขียวเราคือบ่ไป
In one hundred yards, enter the roundabout and take the first exit. Take the first exit.
ถ่ายไว้ถ่ายไปเบิ่งแหน่
ถ้าจะจอดกระเจ็ด
อืม
อู้ยต้นไม้เข้ากลางป่าอีกแล้ว
มันร่มดีก็จังว่า
เข้ากลางป่าอีกแล้ว หมู่บ้านคนรวยแล้วป่านนี้แล้ว
มีคนไทยมาอยู่แถวนี้บ่วะ
เออหมู่บ้านโบราณวะฮะ
มีคนไทยมาอยู่แถวนี้บ่วะ
มันต้องมี คนไทยไปอยู่ทั่วทีปแล้วคนรวยป่านนี้บ่หาเมียไทยเป็นไปบ่ได้
ฮะ เออ
เมียไทยต้องอันดับหนึ่งในโลก <laughs> เออหาว่าหมู่บ้านไหนบ่มีคนไทยอยู่หายากว่ะยิ่งอังกฤษนี่โตโตท็อปเลยแหละ
เออ บ้านหลังนี้ น่ารัก มันร่มรื่นดี
นี่เดวิวิล
มันต้องขับรถเป็นพวกนี้ ถ้ามาอยู่แบบนี้
โอ้ยแม่นแนมเห็นทะเลบ่นั่นน่ะ เอามั่นใจดูมันเป็นทะเลหรือเป็นอิหยัง
จักเป็นอย่างนี้
มันแม่นทะเลบ่พี่โอซอยเมืองข่อยดู
เออ
What is that? Is the sea or what? Or nothing? Nothing. อีกสิบเอ็ดนาที ยังบ่ฮอด
มีหยังขายอยู่ทะเลนี่
บ่รู้ ว่าสิซื้อของทะเลแต่มันไปอีกหม้องนึงนะมันไกลโพดมันเลยบ่ไป มันก็เลยมาตรงนี้ โอ้ดูทุ่งนา ทุ่งนากำลังไถหว่านนะคะ ดูทุ่งนาฝรั่ง ข้าวบาเล่ กับข้าวสาลี ปลูกข้าวบาเล่ข้าวสาลีนะคะ เราก็กินข้าวเหมือนกัน เคลลี่ เวมมอน เข้าหมู่บ้านนะคะ
What?
หมู่บ้าน เวอร์ดม เวอร์ดม โรงเรียน เวอร์ดมเวอร์ดม รถเมล์วิ่งผ่าน รถเมล์โซนนี้สีเหลืองว่ะพี่อุ
บอก
แม่นวะน่ะ
แม่นบอก ร้อน
เออ เป็นร่มย้อนใส่เสื้อนั่นแหละ ถอดออก
ตายตายยิ่งออกนะ
ฮะ
นึกว่าจะโดดมา
นั่งรถไกลกระดากระดอนเนาะบ่เคยนั่งจักเทื่อ
เออผม ไม่รู้ว่าตัวสิพามานี่เลยคิดว่าตัวพามาไอ้ ฮันสแตมเพิล
อันแท่นทันบ่ไปดอกมันใกล้ ระดับนี้มันต้องไปหากินไกลๆ
So you went to Hunstanton, yeah?
ระดับนี้มันต้องไปไกลๆ
I think I think I think
ทันทันคอยอยู่หมู่บ้านเก่าไปฝรั่งเศส ต้องไปชะต้องไปทะเลฝรั่งเศสบ่ขึ้นขอบทะเลฝรั่งเศสบ่บ่ไป เสียเวลา ทะเลอยู่ใกล้บ้านไปหาหน้าที่บ่ไปเด้ ต้องไปไกลๆ มันจะเปลืองเงิน ปื๊ดต้นไม้ต้นนี้โอ๊ยต้นดอกไม้
แล้วตายไหม
ปื๊ด ขับรถซะ <laughs> เอ้ยเมืองฟาร์ม
มันบ่ซ่าดอกมัน
ฟาร์มเก่า
ชั่วโมงครึ่ง
ฟาร์มหยังวะ
แต่
นี่
เอ๊ะ
จักว่าอีหยังแนมเห็นตัวดำๆและขาวๆบ่รู้ว่าแกะหรือหรืองัวงัวคือสิน้อยแท้ Welcome to Coma
Roma, Roma.
ฮอดแล้ว เจ้าหน้าที่สามนาสามนาที จากภาพอยู่ไปขาทิมใสดอกนี่ผัวหาบ่เห็นเด้อไก่ปานนี่ คันผัวโทรมาตามอู้กลับบ้านที่อู้ <laughs> เสียใจเลย
เราไม่เสียใจ
เต็มเตป้าผัวแท้ ไกลเกินที่สิกลับ เบิ่งพ่อใหญ่นี่แล้วนางรถออกมาข้างนอก กินขอนหลอนลงได้ไหมไฟสิซอยเจ้า จริง อันนี้ของจริงนะคะ มันคืออะไรพี่อู
โอ้ย มันก็
สวัสดีค่ะทุกคน มองข้างหน้าว่าเป็นอะไรเอ่ย มันคืออะไรพี่อู
มันก็คือทะเลค่ะ ทะเลเมืองอังกฤษนะคะ พวกเจ้าก็พากันมาเบิ่งแหน่ดอกไม้ต้นไม้มันกำลังขึ้นนี่ค่ะกำลังสิออกดอกนี่เบิ่งแหน่เนี่ยเนี่ยเนี่ยเออเบิ่งแหน่ค่ะว่า
อันใดที่ไม่ อันใดที่บ่เสียเงินบ่ไป มันต้องไปอันไหนที่เสียเงินแล้วต้องเสียเยอะที่สุดพร้อม <laughs> โอ้ ถึงแล้ว ในที่สุดเราก็มาถึง มีคนไทยอยู่บ่วะ
Turn left.
เอาให้ไปตรงอีกโอ้ผู้สาวฝรั่งตัวนี้
Your destination is ahead.
เอาลืมไลฟ์สดไว้ ให้บักปุ่นมึง Wow, what is that, Chelsea?
You have arrived at your destination.
Remember we came here with the
Thank you.
thing in the
Thank you, Comer Putting Green. โอ้คนหลายที่บาทนี่ไม่มองจอดรถ เข้าคาปาร์คนะคะ เดี๋ยวจอดรถก่อน แต่เราไปเดินเล่นทะเลกันค่ะ